ครับผมจะมาอัปเดตกราฟของลูน่านะครับ วันนี้วันที่ 10 นะครับ เดือน 10 ปี 65 นะครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟลูน่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ตี 4 8 นาทีผมเองก็ยังไม่ได้นอนนะครับ เพราะว่าจัดตารางให้กับนักเรียนตั้งแต่ เมื่อวาน 8 โมงเช้านะครับ ก็ยังไม่เสร็จ นะครับ ก็อัปเดตกราฟกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ ทำงานไปด้วยดูไปด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เทรดนะครับ My Order ที่ผมเข้าเมื่อวานผมยังถืออยู่นะครับผม แต่คลิปนี้เราจะมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนี่คือราคาไทยนะครับ เป็นการ ดูกราฟนะครับในการเทรด เพราะว่ากระดานนี้ เราสามารถดูราคาไทยได้ เพราะเวลาทำคลิป เพื่อนๆที่ติดตามใน YouTube จะชอบบอกว่าขอราคาไทยด้วยราคาด้วยไทยด้วย ดังนั้นแล้วก็จัดราคาไทยไป นะครับ ก็ trend line อยู่ประมาณนี้นะครับ ล่าสุดนะครับได้ test ขึ้นมาแถวแถว 0.0014 นะครับเพื่อนๆ 0.0014 เนี่ยตอนเนี้ยถ้าเรามาดูนะ นี่ 0.0014 ตรงนี้ ถ้าเราดูตาม frame ของ S1 นะครับ S1 ก็ กรอบน่าจะแนวต้านกรอบเคลื่อนไหวแคบๆนะครับ อยู่ประมาณโซนนี้ 0.00115 ตอนนี้ 0.00114 แต่ไม่แน่ใจว่าจะไปต่อได้หรือไม่ ถ้าไปต่อข้อด่านต่อไปก็น่าจะเป็น 0.0020 นี่แหละครับ แล้วก็ 25 29 ต่อจากนี้ไปเวลามันขยับนะครับ มันจะขยับช่องละเยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะ เวลามันขยับแต่ละช่องนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนมัน 0.01 ใช่ไหมครับ ตอน อนาคตมันก็เวียง เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ 0.01 แก็บในการดีดของราคานะครับเพื่อนๆนะเหมือนหุ้นบางครั้งหุ้นตัว 1 บาทเนี่ยน่าจะเคลื่อนไหวตัว 2 2 สตังค์ 0.02 นะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดเวลาหุ้นไปตัว 100 มันเหวี่ยงทีละ 2 บาทนะครับ 3 2 4 บาทอะไรประมาณนี้ลองศึกษาดูแล้วกันนะแล้วการเหวี่ยงแต่ละช่องเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์มากๆเลย ถ้าเกิดว่าเราถือที่ราคาต่ำแล้วตนถือได้นะครับ time frame day เป็นแบบนี้ นะครับ time frame day เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ลุ้นกันต่อนะครับ หวังว่าจะไปต่อได้นะครับ แต่ด่านต่อไปถ้าเกิดไปก็ 2 ตังค์ถ้าเกิดไป 2 ตังค์ได้ต่อไป 10 ตังค์มันก็ไปได้ 10 ตังค์ไปได้มันก็ไป 20 ตังค์ไป 1 บาทได้เหมือนกัน แต่ปัญหาคือไม่รู้จะไปตอนไหนนะครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้ เรามองเป็นแบบไหนสำหรับตัวของลูน่าไทยนะครับ ขอย้ำไม่ใช่ให้คุณซื้อขายตามราคาที่ผม วงกลมไว้หรือผมทำลูกศรไว้นะครับ ผมคิดว่ากรอบมันมีโอกาสแล้วก็มีโอกาสลงด้วยดีกว่านะครับ ก็ศึกษาไว้นะครับ การก่อตัวกลับตัวขึ้น แบบนี้หรือไม่ ด่านต่อไป 0.0129 หรือไม่นะครับ ก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันสำหรับตัวของลูน่า ไทยนะครับ ส่วนตัวของลูน่าที่เป็นของกระดานOKX นะครับ ก็จะตามจุดอยู่บนนี้ ตอนนี้บวกบวกลบลบอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้พุ่งขึ้นมานะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปครับ หวังว่าแท่งนี้จะไป test อยู่แถว32,000นะครับ พรุ่งนี้ก็ลุ้นกันต่อประมาณสัก 32,000นี่แหละครับ แล้วก็ด่านต่อไปก็ 36,000แล้วก็ 43,000นะครับสำหรับตัวของ Luna Classic นะครับสำหรับตัวของ Luna Classic ก็ตอนนี้หลีกหนีเส้นแนวต้าน S4 ตรงนี้แล้ว ต่อไปก็จะไปโอเค ยืนเหนือแล้ว ต่อไปก็จะไป ไกลแล้วนะครับเพื่อนๆ time frame ของสัปดาห์โอเค ยืนเหนือแล้วนะครับ S12 นะครับ ก็สวยงามมากนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็น pattern เป็นแบบนี้ ถ้าผมวัดนะครับ ก็น่าจะมา 40,000นะครับครั้งก่อนจาก 20,000 จาก 18,000ใช่ไหมครับ จาก 18,000ไปแบบนี้ ไปแบบนี้เราไม่แน่ใจว่าจะมา 37,000หรือ 36,000นะครับ แต่ถ้าเกิดย่อลงมาก็ต้องหลุดโซนนี้ก็น่าจะ stop loss หรือตัดขาดทุนก็เนี่ย28,000ครับแนวรับลึกสุด ก็ลุ้นกันต่อนะครับ หวังว่าพรุ่งนี้จะบินไป 31,000แล้วก็ 34,000นะครับ หวังว่าสิ่งที่ผม วาดไว้นะครับ มันคิดว่ามันจะไปลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปครับ สำหรับตัวของ Luna Classic นะครับผม ส่วนตัวของ Luna 2 นะครับ ก็เมื่อตะกี้ ผมดูหน่อยนะครับ LUNA นะครับ LUNA Luna 2 ตอนนี้บวกอยู่เท่าไหร่นะครับ 1.5% ก็ระวังระเบิดเช่นกันนะครับเพื่อนๆ ระวังระเบิดเช่นกันเนี่ยยืนเหนือเส้นนี้แล้วริบหรี่ริบหรี่นะครับ ก็ดันต่อไปก็ 2.6 ดอลลาร์นะครับเนี่ย time frame day กดเส้นนี้อยู่นะครับ ถ้าระเบิดไปก็ต่อไปก็ประมาณสัก 2.7 2.8 นะครับลุ้นกันต่อไปครับสำหรับตัวของ Luna 2 นะครับ ก็เราสันนิษฐานไว้ว่า หรือคาดเดาคาดหวังว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เป็นไปได้หมดนะครับสำหรับตัวของเหรียญเหล่านี้ โอเคครับ เดี๋ยวไงผมต้องขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวจัดตารางก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมลุ้นไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันนะครับ หวังว่ามันจะพุ่งไปไกลๆนะครับผม นี่คือกราฟของ Luna ในกระดานไทยและก็กระดานนอกสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ